ในปัจจุบันและอนาคต กองทัพอากาศต้องเผชิญกับความท้าทาย โดยภัยคุกคามที่เปลี่ยนไปและเข้ามาหลายมิติ เช่น มิติทางอวกาศ มิติทางไซเบอร์ มิติทางอากาศ มิติทางภาคพื้น มิติทางทะเล ซึ่งภัยแต่ละด้านเกิดขึ้นในลักษณะห้วงเวลาสั้นๆ เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน และมีสิ่งบอกเหตุในระยะเวลากระชั้นชิด ดังนั้น เพื่อให้การเตรียมกำลังทางอากาศ มีความพร้อมในการป้องกันประเทศได้ทันที มีข้อมูลที่ใช้ในการปฏิบัติการเสมือนจริงให้มากที่สุด ย่อมเป็นประโยชน์ต่อการปกป้องผลประโยชน์แห่งชาติได้อย่างมีประสิทธิผล จากภัยคุกคามลักษณะดังกล่าว จะต้องมีการบังคับบัญชาและควบคุมหลายมิติ เพื่อให้อาวุธยุทโธปกรณ์ปฏิบัติการไปในทิศทางเดียวกัน วัตถุประสงค์เดียวกัน หากไม่เช่นนั้นแล้ว จะเกิดความสับสนวุ่นวายในการตัดสินใจ และยากต่อการตอบโต้ที่เหมาะสม กองวิศวกรรมซอฟต์แวร์ ศูนย์ซอฟต์แวร์กองทัพอากาศ เป็นหน่วยงานที่มุ่งสร้างนวัตกรรมด้านการยุทธและสนับสนุนการยุทธของกองทัพอากาศ มีหน้าที่วางแผน เตรียมการ ประสานงาน ควบคุม กำกับการพัฒนา การทดสอบ พัฒนาบุคลากรให้มีความสามารถปฏิบัติการซอฟต์แวร์ แลกเปลี่ยนเรียนรู้เทคโนโลยีด้านซอฟต์แวร์ เพื่อประยุกต์ใช้ให้ทันสมัย ประกอบไปด้วย 3 แผนกขึ้นตรงดังนี้ แผนกสร้างและพัฒนาซอฟต์แวร์ 1 และ 2 มีหน้าที่กำหนดแผนการพัฒนาซอฟต์แวร์เพื่อการยุทธ ประเมินความเป็นไปได้ วิเคราะห์ความเสี่ยงของแต่ละแผนงาน เพื่อเตรียมเครื่องมือ สภาพแวดล้อมในการพัฒนาซอฟต์แวร์ ออกแบบ User Interface Workflow Database และเขียนโปรแกรมตามแผนงานนั้นๆ รวมถึงการจัดทำเอกสารการออกแบบซอฟต์แวร์ แผนกทดสอบซอฟต์แวร์ มีหน้าที่รวบรวมความต้องการของระบบ เตรียมแผนออกแบบการทดสอบ ดำเนินการทดสอบ และรายงานผลการทดสอบ โดยรับการถ่ายทอดซอฟต์แวร์ จากแผนกสร้างและพัฒนาซอฟต์แวร์ ออกแบบกรณีทดสอบ ออกแบบ test case ดำเนินการทดสอบ รายงานผลการทดสอบเพื่อแก้ไขข้อผิดพลาด ในโลกที่เทคโนโลยีถูกพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว การพัฒนาซอฟต์แวร์เพื่อการบังคับบัญชาและควบคุมหลายมิติ จะทำให้ผู้ปฏิบัติการทางอากาศ สามารถรับทราบข้อมูลแบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชัน ทางเครื่องมือติดต่อสื่อสาร ทั้งในและนอกที่ตั้ง ทำให้สามารถเข้าถึงและประเมินสถานการณ์ สิ่งผิดปกติที่เป็นภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็ว ตัดสินใจได้ทันต่อสถานการณ์ เพื่อตอบโต้กับภัยคุกคามนั้นอย่างเหมาะสม